ไม่สงสารหลุยหรอโดนหักหน้าคนเยอะเยอะมันยังเด็กการกระทำมันคือเดิน story อ่ะโดนบอกเลื้อนคนละมุมมึงไปดูก่อนไหมมึงไปดูก่อนไหมว่ากูพูดว่าอะไรแล้วกูพูดผิดตรงไหนถ้ามึงไปแทงมั่วมึงก็เลื้อนแทงมั่วก็เรียกเลื้อนไงเฮียบ้านมึงเรียกเฮียอะไรบอกเป็นสภาเป็นสภาพูดเลื้อนเป็นสภาเป็นส้นตีนอะไรพูดเลื้อนไม่ได้ไอ้สัตว์ ผมบอกว่ามันมีโอกาสเข้าข่ายเลื้อนนะ ไปแทงถ้าไปแทงเขามั่ว โดยที่เห็นมันตีไม่ได้อ่ะ ไม่ใช่เหรอ งงจัด ปล่อยมันดราม่ามาเถอะ ก็บอกอยู่ว่าแต่ถ้าเผื่อมันมีอะไรปูมาคิดว่ามันมีปูมา ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอยู่นี้อยู่ที่มุมแอดมินกับนายกเขาพิจารณาด้วยนะ
เอาจริงนะผมรำคาญหลายรอบแล้ว
เอาอะไรอีกอะ
เมื่อกี้พี่ส่งอีหมด
ชื่ออะไรอ่ะมึงส่งมานี่ให้เขาดูยัง ชื่ออะไร
มันมาคุยได้ <coughs> ตัวพวกมันเองก็รู้จักผม ไอ้เหี้ย
พี่ต้าครับ
ว่าไงครับ
มีครอบครัวน่าจะเป็นครอบครัวพี่สีอะไรนะเป้
สีส้มพี่สีส้ม
สีส้มครับ มันแทงกับน้องผมเนี่ยแทงสวนเลยใส่เกราะด้วย แต่ไม่รู้ชื่อแก๊งนะครับพี่ต้า ส่งคลิปให้พี่ต้าดูก็ได้นะในห้องหลักฐานอ่ะ
ได้พี่ได้พี่
ชิบหายละ แล้วมันทำอะไรอ่ะ
ไอ้นะครับพี่
มันทำอะไรอ่ะ
มันเหรอพี่ มันเหรอครับพี่ต้าหรือว่าผม
แบบมันอะทำอะไรอ่ะไอเนี่ยไอครอบครัวเนี่ย
ก็คือตอนแรกผมฟาร์มอยู่ใช่ไหมพี่ แล้วก็ ผมกดผิดไปต่อยเขาใช่ไหมพี่
ครับ
เขาก็บอกว่า เขาก็เดินมาตามผมมาแล้วผมก็กลับไปฟาร์มต่อแต่ผมอะไม่ได้เปิดไว้พี่เพราะว่าผมกลัวไม่หลุดตอนฟาร์ม
อืม
แล้วเขาก็เดินมาถามว่าใครเนี่ยใครเนี่ยแล้วผมก็เปิดไว้แล้วผมก็ถามว่า มีอะไรหรือเปล่าครับ เขาก็บอกว่าขอโทษไม่เป็นเหรออย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วผมก็บอกว่าผมปิดไว้ แล้วผมบอกว่าไม่ได้ขอโทษมันก็ไม่เป็นไรหรอกครับมันไม่ตายหรอก แล้วผมก็ถามว่าอยากตายเหรอ
มึงแจ๋วเหมือนกันนี่
อ่ะ เขานี่ผม
แล้วประเด็นคือตอนนี้เราต้องหามันว่าคือแก๊งอะไร
ใช่ครับเขาก็เดินไปไกลๆพี่แล้วเขาก็เปิด shouting กลับมาว่า เก่าขนาดนั้นเลยเหรอเขาบอกผมอะ อย่างเงี้ยครับแล้วผมก็เดินไปแทงเลย
ครัว มีอยู่พี่ผมดูอยู่
แล้วก็แทงสวนกันใช่ไหม
สีส้ม จำ
ส่งยังส่งยัง
ใช่พี่
ไม่เป็นไรแชทไม่เป็นไรเดี๋ยว
ในห้องหลักฐานอะห้องส่งหลักฐานอะ
ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียส
ต้าครับ พี่ต้าครับ
40อะไรเงี้ย
แล้วก็อย่าไปลามไปหลุยมันไม่หลุยไม่เกี่ยวครับผมว่าไงครับที่ไม่ได้
รบกวนด้วยนะพี่ จะบอกว่าขอบคุณนะพี่ที่ช่วยตัดสินให้ แล้วก็ขอโทษด้วยครับถ้าเกิดแบบว่าการตัดสินทำให้พี่เดือดร้อนหรือว่า
เฮ้ยชิลชิลชิลไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มีเอฟเฟกต์อะไรตามมา ตามหลังนะครับพี่ ครับครับ
สบายมากสบายมากสบายมากครับสบายมาก
พวกผมโอเคมากๆครับพี่
โอเคครับผม
ผมเข้าใจนะว่าพี่อยู่ตรงกลางอ่ะมันไม่มีทางที่ทำให้ฝ่ายทั้งสองฝ่ายพอใจแบบของตัวเองอยู่แล้วเนาะ
มันได้ตามนี้ไปก่อนแหละครับตอนนี้เราก็อยู่แล้วก็
ใช่พวกผมโอเคแล้วครับพี่พวกผมโอเคมากๆไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรเลยครับ
เป็นห่วงเป็นห่วงมากกว่าเป็นห่วงมากกว่าว่าเรา ยังไงก็ไปเคลียร์ปัญหาเราดีกว่าเรื่องผมไม่เป็นไรสบายมาก
ผม เข้าใจอยากจะขอบคุณแล้วก็
อยากให้เล่นให้สนุกอยากให้เล่นให้มันสบายใจ
ขอโทษที่ทำให้เดือดร้อนด้วยนะครับพี่
เฮ้ยชิลมากครับชิลอย่าคิดไม่ต้องคิดมากไม่คิดมากครับโชคดีครับ
โอเคครับพี่ต้ายังไงเดี๋ยวขอตัวพักผ่อนหน่อยครับพี่พักผ่อนด้วยนะครับ
เล่นให้สนุกเล่นให้สนุกครับครับผม
ได้ครับพี่ชายโอเคครับสวัสดีครับ
ครับครับ สภาส่งยัง
เอาเสีย
จริงเมื่อก่อนพี่ต้าหนักกว่านี้มึงพูดถูกพีรพล
ครับผม ผมส่งหลักฐานไปแล้วครับพี่
แต่ RCA ว่ะ
พี่ท็อปพี่ท็อป
คนนี้ชื่อแปะเหรอ
ว่าไง
แล้วมึงเอาไงเนี่ย
ลองโทรมาเบอร์ผมหน่อยดิ782
มันเขียนว่าอะไรวะแปะ B อะไรวะ ไอ้ต้องไอ้อ้วนวะ
BAO ป่ะพี่ BAOZ
อ้วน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 อะไรทำเข้าอะไร
ช่วยดู
ดูให้หน่อยเด็
DCN เหรอหรืออะไร
อ้วนดูในห้องส่งหลักฐานหน่อยเด็กคนนี้ครอบครัวอะไร
อืม ได้พี่
ไอ้ฝั่งทีอาผิดไปต่อยโดนเขาแล้วไม่ได้ขอโทษแต่ประเด็นคือครอบครัวก็ตามมาใส่เต็มบบเลยอ่ะ ก็คือด่ามาด่ากลับด่าสวนอ่ะ
ใช่
เฮียครอบครัวบ่าวซิ่ง
ชื่ออะไรนะ
บ่าวซิ่ง
อันนี้เรื่องเกิดนานยังเทียคิดว่าเขายังอยู่ในเมืองไหม
น่าจะอยู่ครับพี่
โอเคอ้วนประกาศเรียกเลย
โอเค
782
ไม่มึงเป็นที่อะไรมึงเป็นที่อะไร
ทะลึ่งนักไอสัตว์ เอาแล้วมึงเป็นที่อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นติดเลย
ไม่มีไหม พี่นับเลขก่อน
แล้วมึงเอาไงเนี่ย
สองสี่หก
ไม่มึงเป็นที่อะไร
ทะลึ่งนักไอสัตว์
มันขึ้นว่ามีสาย
มึงเป็นที่อะไร
เอาแล้วมึงเป็นที่อะไรอ่ะ
โทรเข้าแต่มันไม่ดัง
เอา
ไอ้เหี้ย
ลองตั้งเสียงไว้
เอาใหม่เลยไม่มันไม่แจ้งเตือนเลย
ผมก็ซัดกันมาแล้วเนี่ย
เว้ยไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย
เอาแล้วไม่เอาตัวมาสภา
ไอ้ควายมึงเก่งนักนะไอ้เหี้ย เก๋าคุยอะไรวะไอ้สัตว์ดูรุ่นด้วยไอ้น้องดูรุ่นด้วยไอ้ควาย
โอเคโอเค แจ๋วเลย
ไม่มีผมไม่มีดาบไม่มีดาบ
แต่มันเยอะอยู่นะ
ไม่สงสารหลุยหรอโดนหักหน้าคนเยอะเยอะมันยังเด็กการกระทำมันคือเดิน story อ่ะโดนบอกเรื้อนคนละมุม
มาแล้วทันไหม
รักษาน้ำใจกันหน่อยเคารพกันและกันอ่ะคำพูดมีหลายคำพูด
อะไรพี่
มือจะตามมา
มึงไปดูย้อนหลังกูเอาครับ
ไม่ทันแล้ว
มึงไปดูย้อนหลังกูเอาว่ากูพูดว่าอะไรมึงไปดูย้อนหลังตัวมันก็ได้ ว่ากูพูดว่าอะไร
ไม่ทันแล้วค่ะ
กูพูดว่าอะไรถ้าเผื่อไม่มีเหตุไม่มีรี่ไปแทง มันก็เข้าข่ายเลื้อน
โอ้ยลงทันปะ
ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
อะไรวะพี่
แหกตาดูมั่งไอ้เหี้ย
แต่กูยังมาอยู่
เออเดี๋ยวมาแป๊บนึง
มึงไปดูก่อนไหมมึงไปดูก่อนไหมว่ากูพูดว่าอะไรแล้วกูพูดผิดตรงไหนถ้ามึงไปแทงมั่วมึงก็เลื้อนกูพูดผิดตรงไหน กูพูดผิดตรงไหนแทงมั่วไม่เลื้อนไหนสัตว์
ให้อุ้มมัน แม่
กูถามดิ แทงมั่วไม่เรียกเลื้อนเหรอแถวบ้านมึงเรียกเหี้ยอะไรไอ้คิดซ่าไอ้กิซ่า แถวบ้านมึงเรียกเหี้ยอะไรแทงมั่วแถวบ้านมึงเรียกเหี้ยอะไร แถวบ้านมึงเรียกแทงถูกแล้วน่ารักมากไอ้กระน้องเงี้ยเหรอไอ้สัตว์มีสมองมากไอ้เหี้ย หลับหูหลับตาดูไอ้ควาย
แป๊บนึงเก็บแฟชั่น
แทงมั่วก็เรียกเลื้อนไงเหี้ยบ้านมึงเรียกเหี้ยอะไร บอกเป็นสภาเป็นสภาพูดเลื้อนเป็นสภาเป็นส้นตีนอะไรพูดเลื้อนไม่ได้ไอ้สัตว์ สภาเป็นเหี้ยอะไรพูดเลื้อนไม่ได้เป็นไร มันเป็นยังไงสภามันต้องเป็นยังไง สภาต้องพูดจายังไงไอ้สัตว์ ทำไมสภาด่าไม่ได้ด่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ไงกีซ่า ดีกว่ามึงไอ้ต้าปกป้องคน ดึงไอ้ควายดึงเหี้ยดึงวะ มันต้องพูดจาแบบมึงต้องพูดจาแบบมึงถึงเป็นสภาได้หรือยังไง ไอ้เหี้ย มีที่ไหนด่าเลื้อนใครไปด่ามึง ไอ้เหี้ยงงจัด มันเป็นเหี้ยอะไรก็แทงมั่วก็เรียกเลื้อนอ่ะ บ้านมึงแทงมั่วเรียกเหี้ยอะไร เอากูถามหน่อยบ้านมึงแทงมั่วเขาเรียกอะไรไม่เรียกเลื้อนเรียกอะไร กูก็บอกอยู่ว่าถ้ามึงแทงมั่วไม่มีเหตุไม่มีรี่ มันจะเข้าข่ายเลื้อน
เหมือนยืนขี่หัวกันอยู่เลยวะ
ไอ้เหี้ยโคตรเหวอ ใช้คำพูดอื่นก็ได้พี่ใช้คำว่าอะไรอ่ะ มันแทงมั่วมันก็เรียกเลื้อนอ่ะไอ้เหี้ยกูเรียกอะไรอ่ะ แทงมั่วเรียกเช็ค SPF เหรอครับ แทงมั่วต้องเรียกอะไรครับ
ฮัลโหลครับพี่
ถ้ามึงไปแทงมั่วไม่มีเหตุการณ์
ว่าไง
ไม่มีอะไร
อ่าที่ประกาศเรียกอะครับ
อะไรครับ
มึงระวังโดนเข้าข่าย
สายซิ่งเหรอ
เช็ค SPF นะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับเข้าข่ายหมัดระเบิดนะครับ
โอเค จ้ามาแล้วพี่
นี่ไงกับเจ้าตัวเขาคุยเลยอ้วนคุยเลยอ้วนคุยเลย
อ่ะ เกิดอะไรขึ้น
โอนมึนไอ้เหี้ย
ไหนว่ามาสิเทียลองว่าเล่าให้ฟังหน่อย
มึงกำลังแถมมาเขาแทงมั่วตรงไหนแล้วกูจะรู้ไหมไอ้เหี้ยมันแทงมั่วตรงไหนกูก็ฟังจากหน้างานไอ้สัตว์มันเล่า กูได้ดูกูได้ดูแบบมึงไหม เหี้ยกูยืนอยู่หน้าไอซีเนี่ย กูได้เป็นคนนั่งดูย้อนหลังไหม ควายกูนั่งดูกูจะรู้ว่ามันมั่วไม่มั่วกูรู้แต่กูไม่ได้ดูไง แล้วมึงพูดทำเพราะมึงเหรอว่ามึงบอกว่ามึงดูในทวิตดูในทวิต
เอาง่ายๆคือเขาด่าเองถูกปะ
ไอวิตไอเนี่ยไอสัตว์มึงเล่นเป็นไหมเนี่ยเขาทวิตหาทิปเปิลเอสไอควาย
ใช่ แล้วก็
นี่เขาทวิตทิปเปิลเอสมาแลนหน่อย
มีการสวนการแทงกัน
ไอเหี้ยใครก็เห็น
ว่าอ้วน
ดูในทวิตพ่อทวิตทีวีอันนั้นน่ะกูหมายถึงทวิตนี่ในไอซี ไอเหี้ยกูเชื่ออะไรกูบอกให้นะมึง
ฮะ ผมแทงก่อนเหรอ
ดูคนเล่น OC เยอะไปป่ะนี่น้องใน IC กูรู้แค่นั้น
หลักฐาน
กูจะเชื่อเลย
อ่าฮะ
กูจะรู้ไหมว่าเขาแทงมั่วไม่มั่วกูจะรู้ไหม
ก็คือเทียไปต่อยก่อน ไปต่อยโดน
กูเชื่อเลยเอ้ย
อ่าฮะ
ในทวิตกูหมายถึงทวิตนี่เขาทวิตเรียกกันนี่ให้มาแลนนี่กูเห็นแวบๆอยู่
อ่ะ เราอยากให้เรื่องนี้จบไงท
กูหมายถึงทวิตั้นี้กูไม่ได้หมายถึงทวิต stream
งสองฝ่ายเลย ทางเทียก่อนเราว่าไงเราอยากให้เรื่องนี้จบไง
กูจะรู้ไหมเนี่ยมันแทงมั่วไม่มั่วแต่กูก็พูดดีๆว่า
5M ครับ
ถ้ามึงแทงมั่ว
ครอบครัวบ่าวซิ่งว่าไงครับ
มึงจะเข้าข่ายเลื้อนนะกูพูดผิดตรงไหนเนี่ยหรือน้อยกูบอกว่าถ้ามึงแทงมั่วมึงจะเข้าข่าย
ทางเทียเรียกมา 5M
เช็ค SPF นะน้องจะเข้าข่ายของหวานนะเงี้ยเหรอ
เออ มันต้องเล่นด้วยเหรอครับ
มึงบอกมีคำอื่นมีคำอื่นอะ
อืม คือผมบอกงี้ก่อน คือตอนเนี้ยถึงแม้เขาจะเป็นคน
แก๊งระดับหัวเมืองใครเขาจะไปแทงมั่วคิดเยอะแก๊งไหนระดับหัวเมืองมโนไอสัตว์
ไปเผลอไปต่อยเราก็จริงนะแต่คือตอนเนี้ย
แก๊งใครหัวเมือง
ตอนนั้นอะแต่ถ้าเกิดแค่ต่อยอะก็จบครับแต่ประเด็นคือมันดันมีการแทงสวนกันไปแล้วด้วย
ไหนมึงเอามาดูดิแก๊งไหนหัวเมือง หัวคุยเลยหัวคุยเลยไอ้เหี้ย
มันมีการตีกันสวนกันเลยอะครับ
แก๊งหัวเมืองไอสัตว์ ไอ้เหี้ยมึงมโนปะเนี่ย
แล้วมีการด่ากันไปด้วย
แก๊งเหี้ยอะไรหัวเมือง แก๊งหัวคุยแก๊งหัวเมืองเล่นงี้เหรอ ไอ้เหี้ยโคตรขี้ฟันเลยสัตว์แก๊งหัวเมืองใครก็แต่งตั้งมึงแก๊งหัวเมือง มึงเล่นกี่ story แก๊งหัวเมืองอ่ะ นี่กูเปิดชีทให้ดูป่ะ
ทางครอบครัวเราว่าไงเอ่ย
เออมันยังไงได้บ้างอะครับพี่
เราลองคุยกับเขาเราลองขอต่อรองเขาหน่อยไหมลองคุยกับเขาดูครับเราลองคุยกับเขาก่อน
นี่ไอสัตว์แก๊งอื่นเขา2 ดาวแล้วนะเผื่อไม่รู้แก๊งอื่นเขาเล่น10 story แล้วนะ แก๊งอื่นเล่น10 story แล้วนะน้อง แก๊งหัวเมืองเล่นกี่ที่แล้วเนี่ย ไอ้ที่กูงงจัดเลย หัวคุ้ยเลยดิเฮีย
ว่าไงครับ ลองต่อรองกับเขาดูได้ไหมยังไงเอ่ย
กูเชื่อเลย ไอ้เหี้ยกูก็เตือนดีๆ
พี่อยากเล่นเหรอครับพี่หรือว่าไง
กูไปทำอะไรให้
ก็ผมเรียกเงินอยู่นี่ไง
โอ้ย 5M
หรือว่าคุณจะเล่นล่ะ
โอ้กูงงจัดเลยจริงๆไม่เคยโอ้โห
ผม ไม่มีให้อะครับ 5M
ที่สัตว์เลย
ก็คือจะไม่จ่ายเลือกที่จะไม่จ่ายเลือกที่จะเล่นถูกไหม
อันนี้ด่าแก๊งไหนเหรอครับกูจะรู้ไหมครับมึงบอกแก๊งไหนหัวเมืองอ่ะ
คุณไม่ได้ตัวคนเดียวนะคุณมีครอบครัวนะ
กูเชื่อเลยเฮียหัวร้อนแล้วดูรีก่อนเว้ย เดี๋ยวกูมาด่าต่อด้วย พิมพ์มาเยอะพิมพ์มาเยอะ
รอครับอยู่ไหมครับ
ครับว่าไงครับ
จะยังไงครับ จะขอลดไหมหรืออะไรยังไงผม คุยให้มันรู้เรื่องหน่อยได้ไหมครับผมไม่รู้เรื่องเลย
คือผมไม่อยากเล่นนะครับพี่
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อน ครอบครัวถ้าเกิดเราไม่อยากเล่นอ่ะอันนี้เราอาจจะต้อง ทำตามเงื่อนไขที่เทียยื่นมาให้นะครับก็คืออาจจะต้องเป็นจ่ายแทนนะ เราว่าไง ครอบครัว
แล้วถ้าเล่นนะครับพี่
ถ้าในกรณีเล่นก็ ครอบครัวปะทะแก๊งอะครับ เราไม่น่าไหวอะถ้าพูดตามตรงเรามี
ใช่ครับ
10 คนอะ